วันนี้ครับ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง การแก้ปัญหาเรื่องการกินน้ำครับ การกินน้ำ มีปัญหา ก็คือกินน้ำยากครับ กลืนน้ำไม่ลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ กินน้ำเยอะ จนกินอย่างอื่นไม่ได้ครับ มีวิธีการกิน การแก้ปัญหาครับ การแก้ปัญหาเรื่องน้ำ มีอยู่ ง่ายๆไม่กี่วิธีครับ อย่างแรกครับ ขนมขบเคี้ยวครับ มันแก้ปัญหาได้ยังไงคือการเพิ่มรสชาติให้กับการ กินน้ำครับ หรือ ก็คือกินก่อนกินน้ำแล้วก็กินก่อนกินอาหารครับ ง่ายๆครับอย่างเช่น ผมกลืนน้ำไม่ลง น้ำมีความเฝื่อน อย่างเช่นพวกน้ำที่มีความกระด้างสูง หรือรสชาติที่ไม่ชอบครับเฝื่อนคอ ก็ คือการกินขนมขบเคี้ยวครับพวกลูกอมแล้วก็กินน้ำตามมันจะทำให้การ กลืนง่ายขึ้นมีรสชาติมากขึ้นครับ อย่างเช่นพวกบ๊วย ผลไม้อบแห้งลูกอม เป็นต้นครับ จะทำให้การกินอาหารและก็กินน้ำง่ายขึ้นครับ ทำให้ความเฝื่อนของน้ำลดน้อยลงครับ อย่างที่สองครับ ก็พวกน้ำเย็นครับ น้ำเย็นทำให้ กินน้ำง่ายขึ้นครับแต่น้ำเย็นกินเยอะๆทำให้ ทานอาหารได้ ยากขึ้นครับ ก็คือจะทำให้เกิดปัญหาอย่างที่สอง ก็แก้ปัญหาด้วยการ เคี้ยวบ๊วยหรือพวกผลไม้อบแห้งครับทำให้ ปากมีรสชาติ ทำให้น้ำลายเยอะขึ้นก็ทำให้กินอาหารได้ง่ายขึ้นครับ ก็แก้กันไปครับ อีกอย่างหนึ่งคือการเติมน้ำแข็งครับ ก็ อย่างเช่นวิ่งไปเจอร้าน โชห่วยครับก็แวะซื้อให้เต็มถุง เท่านั้นครับ อีกอย่างหนึ่งครับคือการแช่ น้ำทำให้เป็นน้ำแข็งครับก็คือแช่ถุงน้ำทั้งถุงเลย แต่ข้อควรระวังก็คืออย่าเติมน้ำจน เยอะเกินไปครับทำให้เวลาแช่ น้ำเป็นน้ำแข็งแล้วจะดันทำให้ถุงแตกได้ครับผม การแก้ปัญหาหนึ่งก็คือการเติมรสชาติลงไปในน้ำครับ ง่ายๆเลยก็พวกน้ำอุทัยทิพย์ ครับน้ำหวานเข้มข้น แล้วก็ ก็ผสมไปพอสมควรก่อนครับในถุง น้ำ ขวดน้ำขวดนิ่ม หรือ เป็นพวก ซอง พกพาที่เป็น ใช้เก็บพวกเครื่องปรุง อย่างเช่นพวกน้ำปลาครับของเดินป่า ก็จะเป็นหลอดที่เป็นซิลิโคนครับอันนั้นก็จะง่ายแล้วก็พกไปแบบ ถ้าเป็นพวกน้ำเชื่อม น้ำหวานเข้มข้นก็เติมไปโดยไม่ต้องผสมครับ ก็ไปบีบ บีบเอาทีละน้อยครับแล้วก็ผสมในถุงน้ำเอา อันนี้ก็จะใช้ได้นานครับใช้ได้หลายรอบ ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวก แท็บเล็ตครับ ก็จะเป็นพวกวิตามินซี ที่ขายตามร้านยาครับเป็นวิตามินซีที่ วิตามินซีผสมครับวิตามินซีเด็ก แล้วก็เป็นพวกแผงที่ขายตามมินิมาร์ททั่วไปครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นพวกธรรมชาติครับ ก็ ที่ผมชอบเลยก็คือมะนาวครับ ก็ แต่พกเป็นลูกไปก็คงยากครับก็จะ บีบมะนาว1ซี่ครับก่อนออก ลงในถุงน้ำ2 ลิตรก็จะช่วยให้กินน้ำง่ายขึ้นครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือพวกผง ก็เป็นพวกชาครับ แล้วก็จะมีพวก มะนาวผงที่เป็นซองเล็กๆหรือซองใหญ่ผสมน้ำแบบเข้มข้น แล้วก็พกไปเหมือนพวก ที่ผสมแล้วแต่เป็นเข้มข้นครับลงไปในถุงน้ำขวดน้ำขวดนิ่ม เหมือนเดิมครับแล้วก็เอาไปบีบผสมเอาตามทาง ครับผม อีกอย่างหนึ่งคือพกไปเป็นซองครับจะมีซองเล็กๆเป็นแบบแบ่งเป็นซองเล็กๆอันนี้ก็จะสะดวกดีครับ ฉีกผสมเลย แล้วก็จะเป็นพวก เครื่องดื่มพวกชาครับ ชาหรือเครื่องดื่มที่เป็นผสมน้ำเย็นได้ ก็จะง่ายครับฉีกซองผสมแล้วก็ทานได้เลย การแก้ปัญหาอะไรพวกนี้ก็ ง่ายๆครับแล้วแต่ชอบ ก็ค่อยๆทดลองกันไปครับว่าชอบรสชาติแบบไหน ก็ผสมแบบนั้นครับ ก็ผสมเจือจางหน่อยครับ ยังไงเราก็ต้องทานเกลือแร่ลงไปเพิ่มอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของปัญหาก็คือ การทานน้ำเยอะเกินไปครับทำให้การทานน้ำ มากจนไม่สามารถทานอาหาร ในแต่ละช่วงเวลาที่เราจะต้องเติมพลังงานได้ อีกอย่างหนึ่งครับ คือการทานบาร์ทานเจล เยอะเกินไปก็จะทำให้ ทานน้ำได้น้อยลงเหมือนกันครับ ก็ต้อง balance ครับ ทานให้พอดี ระหว่าง อาหารและน้ำครับ แต่น้ำก็สำคัญ พอๆกัน ซ้อมให้พอครับ วิ่งให้สนุก ขอบคุณที่ติดตามรับชม วิ่งที่ไหนก็ได้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ